แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ตอนศึกเขมร จบไม่จบอยู่ที่ตระกูลฮุน การประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมวานนี้ที่ประเทศมาเลเซีย ได้ข้อยุติตามข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อ และมีการลงนามร่วมกัน ระหว่างพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมฝ่ายไทย กับพลเอกเตียเซฮา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝ่ายกัมพูชานั้น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับข้อตกลง 13 ข้อจากการประชุม GBC ในครั้งนี้ มีผู้แทนจาก 3 ประเทศเข้าร่วมสังเกตการณ์คือมาเลเซีย สหรัฐอเมริกา และจีน มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ 1. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันในการหยุดยิงด้วยอาวุธทุกชนิด ทั้งการโจมตีบุคคลพลเรือน เป้าหมายทางพลเรือน และเป้าหมายทางทหารของแต่ละฝ่ายในทุกกรณี และทุกพื้นที่ ทั้งสองฝ่ายต้องหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ไม่ให้เกิดจากการยั่วยุต่อที่ตั้ง หรือกำลังของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยจะต้องไม่ละเมิดข้อตกลงนี้โดยเด็ดขาด 2. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันให้วางกำลังที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังที่ตั้งอยู่นับตั้งแต่เวลาหยุดยิงเมื่อ 24 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 โดยจะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลัง รวมทั้งการลาดตระเวนเข้าไปยังที่ตั้งของฝ่ายตรงข้าม 3. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันว่าจะไม่มีการเพิ่มกำลังเข้ามาตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งหากมีการเพิ่มกำลังเข้าไปในพื้นที่แล้ว จะเป็นการเพิ่มบรรยากาศความตึงเครียดระหว่างกันมากยิ่งขึ้น อันจะส่งผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาในระยะยาว 4. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันที่จะละเว้นการดำเนินการยั่วยุใดๆ ที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการปฏิบัติทางการทหารเพื่อลุกล้ำเขตน่านฟ้า ดินแดน หรือที่ตั้งของอีกฝ่าย นับตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นเวลาที่เริ่มหยุดยิง ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะละเว้นจากการก่อสร้าง หรือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร หรือการเสริมความมั่นคงของที่ตั้งทางทหาร ล้ำออกไปนอกเขตของฝ่ายตน 5. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันในการงดเว้นการใช้กำลังทุกประเภทต่อบุคคลพลเรือน และเป้าหมายทางพลเรือนโดยเด็ดขาด ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนแล้ว ยังเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศของฝ่ายที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง 6. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันในการปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศในเรื่องการปฏิบัติต่อทหารที่อยู่ในความควบคุมของฝ่ายตรงข้ามทั้งการดูแลในเรื่องความเป็นอยู่ที่พักอาศัยอาหารและการรักษาพยาบาลในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บทั้งนี้กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการนำทหารหรือพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งไม่ได้อยู่ในความควบคุมของอีกฝ่ายเข้ามารักษาพยาบาลฝ่ายที่จะรับรักษามีสิทธิในการพิจารณาตามความพร้อมของสถานพยาบาลเวชภัณฑ์บุคลากรทางการแพทย์หรือจรรยาบรรณทางการแพทย์เป็นรายกรณี โดยทหารที่อยู่ในความควบคุมจะต้องได้รับการปล่อยตัวและส่งกลับประเทศโดยทันทีหลังจากยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์เพื่อให้เป็นไปตามข้อ 118 ของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3 คริสตศักราช 1949 และกฎข้อ 128 วงเล็บ A ซึ่งมีความหมายเนื้อหารายละเอียดว่า แห่งของกฎหมายจารีตประเพณีของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและอำนวยความสะดวกในการส่งคืนร่างผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติและโดยเร็วณสถานที่ที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบโดยให้เคารพอย่างเคร่งครัดต่อหลักการมนุษยธรรมและเขตอธิปไตยโดยไม่มีการข้ามพรมแดนและรับประกันว่าจะมีมาตรการที่เหมาะสมเพื่อระบุอัตลักษณ์และจัดการศพภายใต้สภาพที่ถูกสุขลักษณะและให้ความเคารพเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เสียชีวิตสูญหายหลังความตาย 7. กรณีที่มีการขัดกันด้วยอาวุธทุกชนิดไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันหารือในระดับพื้นที่ผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่โดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัวเป็นความขัดแย้งตลอดแนวชายแดนซึ่งหากยืดเยื้อจะทำให้กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนและทหารของทั้งสองประเทศและเป็นการสร้างความตึงเครียดระหว่างกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้การแก้ไขปัญหาร่วมกันมีความยุ่งยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น 8. โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะ 8.1 ดำรงการสื่อสารตามปกติระหว่างภูมิภาคทหารและหน่วยต่างๆตามแนวชายแดนของทั้งสองฝ่ายและมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาในทุกประเด็นโดยสันติวิธีและหลีกเลี่ยงการปะทะกัน 8.2 จัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ภายใน 2 สัปดาห์หลังจากการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไป GBC สมัยวิสามัญซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ตามระบบปกติในการหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ 8.3 ดำรงช่องทางการสื่อสารโดยตรงอย่างสม่ำเสมอในระดับรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศ 9. ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะงดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมเพื่อลดความตึงเครียดลดความรู้สึกเชิงลบของสาธารณชนและส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจรจาอย่างสันติ 10. ทั้งสองฝ่ายดำรงความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามความเข้าใจร่วมกันที่เกิดขึ้นในการประชุมพิเศษเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งรวมถึงการหยุดยิงและการมีคณะผู้สังเกตการณ์จากประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งนำโดยมาเลเซียเพื่อติดตามให้การหยุดยิงเกิดขึ้นในทางปฏิบัติ 11. ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะมอบหมายให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ในแต่ละพื้นที่ดำเนินการให้เกิดการหยุดยิงโดยมีคณะผู้สังเกตการณ์จากประเทศสมาชิกอาเซียนนำโดยประเทศมาเลเซียประสานงานและสังเกตการณ์ทั้งนี้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC จะประชุมกันอย่างสม่ำเสมอและส่งรายงานไปยังคณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไป GBC ผ่านสายการบังคับบัญชาระดับชาติของแต่ละฝ่าย 12. ในระหว่างรอให้มีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนซึ่งนำโดยประเทศมาเลเซียตามที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันณเมืองปุตราจายาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว Interim Observer Team ICT ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของประเทศสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยหรือกัมพูชาและนำโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของประเทศมาเลเซียจะถูกจัดตั้งขึ้นในแต่ละประเทศคือกัมพูชาและประเทศไทยเพื่อสังเกตการณ์การหยุดยิงของแต่ละฝ่ายอย่างสม่ำเสมอโดยคณะ IOT ในแต่ละประเทศจะได้รับเชิญไปสังเกตการณ์จากประเทศเจ้าภาพโดยมีการหารือกับประเทศมาเลเซียคณะ IOT จะสังเกตการณ์โดยไม่ข้ามพรมแดนและจะประสานงานและปรึกษาหารือกับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC และคณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไป GBC ของแต่ละประเทศอย่างใกล้ชิด 13. ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ครั้งถัดไปภายใน 1 เดือนนับจากวันที่ 7 สิงหาคม 2025 จะหารือเพื่อกำหนดสถานที่ต่อไปหากไม่เป็นเช่นนั้นให้มีการเรียกประชุม GBC สมัยวิสามัญโดยทันทีโดยใช้รูปแบบเดียวกับการประชุม GBC สมัยวิสามัญในครั้งนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับการหยุดยิง ทั้งนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ประธานกรรมการ GBC ฝ่ายไทยได้แถลงภายหลังการประชุมโดยย้ำว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้หารือและเห็นพ้องร่วมกันวันนี้จะเกิดผลเป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความจริงใจและร่วมมือขอยืนยันว่าฝ่ายไทยจะยึดมั่นในการให้ความร่วมมืออย่างสุจริตใจและจริงใจบนพื้นฐานการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีพร้อมกันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ยังตั้งความหวังว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามเช่นกันไทยและกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันจะย้ายหนีจากกันไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวอาเซียนหากแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วจะนำสันติภาพมาสู่ชายแดนและประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติอีกครั้ง ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะสำลิดผลหรือไม่ก็อยู่ที่ความจริงใจของกัมพูชาเป็นหลักเนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเพราะกัมพูชาโดยสองพ่อลูกตระกูลฮุนคือฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเป็นฝ่ายที่เปิดฉากลุกรานไทยแต่ถึงอย่างไรก็ตามผลจากการประชุมครั้งนี้อย่างน้อยก็สามารถดึงให้กัมพูชากลับเข้ามาสู่การประชุมทวิภาคีบนโต๊ะเจรจาได้ซึ่งก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุนจะละเมิดข้อตกลงหรือไม่รุ่งเรืองปรีชากุล